ปั้นจั่นปรมะเผยสัมพันธ์ใบเฟิร์นพัสกรรุกเข้าจีบก่อนซุ่มมั่น สร้างความลำบากใจให้กับนักแสดงตลกรุ่นใหญ่จตุรงค์มกจกเป็นอย่างมาก หลังบุตรสาวคนสวย ใบเฟิร์นพัสกรมีหนุ่มๆมาขายขนมจีบเพียบ ทั้งนิกกี้ณฉัตรและแจ็คแฟนฉันทำเอาพ่อรงปวดหัวไม่น้อย ไม่รู้ว่าใครจะเอาชนะใจได้ แถมล่าสุดยังมีข่าวมาว่าบุตรสาวสุดที่รักกลับไปคบอดีตหวานใจยังหนุ่มเจโม่ด้วย มีโอกาสเจอจตุรงค์ในงานบวงสรวงละครซ่อนกลิ่นที่บริษัทสเต็ปพาวเวอร์ทรีซอยชินเขตงามวงวานเจ้าตัวเลยได้เผยสเปคเขยในอนาคต แถมยังประกาศลั่นอยากได้แบบปั้นจั่นปรมะ งานนี้เรียกว่าไฟเขียวตลอดไม่มีแตะเบรก ถามถึงเรื่องใบเฟิร์น ตกลงอยากให้ใครเป็นแฟนบุตรสาว นิกกี้ก็ดีนะ เพราะว่ามันขบวนสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ได้นิกกี้ ไอ้ปั้นจั่นก็มีคุยคุยกันอยู่นะ ปั้นจั่นมากระซิบบอกว่า ไอ้นิกกี้ไม่ได้เรื่องหรอก มันเรียกผมว่าพ่อ บอกว่าพ่อดูดูผมไปก่อนได้ไหม พิจารณาเป็น ปั้นจั่นและนิกกี้ แจ็คไม่เอาขี้เต่าเหม็น หลังจากที่ลุงรงเอ่ยปากยกให้ปั้นจั่นปรมะ เป็นว่าที่เคยในดวงใจขนาดนี้ ก็ต้องมาถามหนุ่มปั้นจั่นกันบ้างแล้ว ซึ่งหนุ่มปั้นจั่นก็บอกว่าจริงๆแล้วตนรู้จักกับใบเฟิร์นมาประมาณสิบปีได้แล้ว และลุงรงก็แซวตนมาตลอด ตนก็บอกกับลุงรงมาตั้งแต่เด็กว่าบุตรสาวลุงน่ารักนะเนี่ย แต่ถ้าถามกันแบบจริงจังว่าความสัมพันธ์ระหว่างตนกับสาวใบเฟิร์นจะมีโอกาสพัฒนาไปมากกว่าเพื่อนไหมนั้น หนุ่มปั้นจั่นเผยว่าด้วยความที่รู้จักกันมานาน ก็อยากให้เป็นเพื่อนกันไปดีแล้ว เพราะตัวเป็นคนเจ้าชู้ อยู่กับใครก็คงลำบากไปหมด แต่ถ้าเป็นเรื่องของอนาคตก็ไม่แน่ พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจของตัวเองในตอนนี้ว่า โสดขอพักเรื่องความรักแล้วไปมุ่งมั่นกับงานในวงการบันเทิง และกีฬาที่ตัวเองชอบแทน ทั้งยังยอมรับว่าต่อไปคงต้องหาแฟนเด็ก เพราะเห็นเพื่อนๆจูงบุตรมา ก็แอบคิดนิดหน่อยว่าหากมีช้ากว่านี้ บุตรตัวเองจะโตไม่ทันบุตร